น้อยเดียวดอกกาก็ได้
ห่างๆ นึง เหลือไก่กับนกกิน
<laughs> เหลือไก่อะติ
นั่นหาปีนะ
บ่
แต่มัน
ดับได้ แม่น ใส่ได้แล้วบ่ซ้ำนะ
ยัง มันเก็บหวานก่อน
โอ้ ยังบ่ได้
ตากแดดแม่สั่นคู่มื้อ
อันนี้น่ะ ตากแดดมีสั่นอยู่บ่ล่ะมี บ่อนใดเฮาสิปูเสื่อ ไก่ อ่ะ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หลังจากเฮามาแต่วัดกินข้าวก็มาหากินข้าวเที่ยงก่อนมื้อนี้ เอามาเบิ่งก่อน ทางเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว สิกลับบ้าน สิกินข้าวกินน้ำ สิกลับบ้านกลับช่อง โอ้ย ขึ้นมามื้อใดก็ขาวจั๊วะ อันนี้สะอาดสะอ้านแท้อัน โอ้โห หากินข้าว อ้าว มานี่ไวแท้อีกแล้วแหละ โอ้โห โอ้ คัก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  อันนี้ งามงาม สร้างเพิ่นเฮ็ด โอ้ เพิ่นสิให้แล้วมื้อนี้เด้อเราอะ ทางบ่ยอดกะ โอ้ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอีหล่านะ มา มา ออกมาหากินข้าวก่อน มากินข้าวกินน้ำก่อน คือมืดแท้ เออ เอาเบิ่งใต้ดอกไฟเบิ่งมันจั่งแจ้ง ได้ อาบโลด ค่ะ ทาทางในใกล้สิแล้วแล้วแหละ เพิ่นก็ได้สิ โอ้โห คักปานหยังบะนี่ สะอาดสะอ้าน อ้าว นี่ทางเพิ่นก็ได้ ครับ ห้องนอนน้องเมย์ใกล้สิสำเร็จแล้ว หากะเบิดจักสอบและสอบหนึ่งบ่ <laughs> เออ มาอีกบ่ฝนนี่ มื้อวานนี่ โอ้ย แฮงคักแฮงแน่
ตกใจแล้วนะเนาะ
ฮะ แม่น จนเป้งถิ่มพุ้นแหละ บัดเพิ่นมาก็ได้
วานคือจะไปหาละอันว่าสิดูหน้าตะกร้าได้วานนี่ก็
วานนี่บ่
ขึ้นมาอยู่
พอดีฝนมาให้ก่อนซะติ
เอาไปทองมันไปแตกเหือไปเลยนะ
โอ้ เฮากะดูดขึ้นคือกันได้ ดูดใส่ปุ๋ยเด้ พอดีมันลงมาให้เมื่อวานนี่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ
เออ พอดีได้คนหนึ่งมื้อนี้ไปลกกล้าให้ พอดีลงใส่บาตร พอดีไปพ้อเขาว่า โอ้ย อันไปซอยแน่ว่ะ <laughs> ไปลกให้แน่ว่ะ เห็นแล้ว เอ้า เสียงคนน้อยไห้วะ นางมนต์ดีบ่
โม่บ่
<laughs> แม่น ถ้ากินข้าวแล้วก็เมือแล้วบัดนี้ กินข้าวกัน ลางเทื่อยัดติบข้าวมาแล้วก็ลบเมือคือเก่า <laughs> ลืมกินข้าวก็มี พี่ยัดมาเต็มติบ จะว่าจุมเจ้ากินบ่อิ่ม จ้ำจักกินนี่ ยันวะ สิติบข้าวเฮาลืมบอก ติบข้าวมา ถ้าเพิ่นออกมาแต่อาบน้ำก่อน สิพากันกินข้าว เมื่อวานนี่ ฟ้าฝนนี่ น้ำจนสิเต็มห้วยเด้ จนไปนาบ่ได้เมื่อวานนี่ โอ้ เบิ่ง โยรถมาไว้ห่ม
ปานใดนะ ตามเบิ่งก็ได้
ฮะ
เบิ่งปานใดนะ
ฝนนะ แฮงอยู่ในรถทางบ้านนะ แต่ว่าทางนาน่ะบ่แฮงปานใด
ทางนาก็บ่ได้มีฝนหรอก
เมื่อวานนี่นะ ทางบ้านน่ะดำปื้อๆ ฝนน่ะ บัดทาง
น้ำบ่เต็มไฮ่เต็มพันซ้ำ
เออ เออ เออ
แต่ว่าแห้งมันบ่อยากไปมื้อนี้ก็ได้
มันบ่ได้หลายอยู่ เพิ่นจนเป้งถิ่มเพิ่นว่า ทางนาเฮาน่ะหลายอยู่ โยรถมาไว้ห่มก่อน ตกนะ ได้ดำ คันว่าลกกล้าได้นะ ไวอยู่ดำนา ซุมื้อนี้เพิ่นแฮงผู้ใดก็
กล้าน้อย น้อยเดียวดอกกล้าก็ได้
ห่างๆ นะ เรือไก่ก็นกกิน
<laughs> เรือไก่อะติ
นั่น 5 ปีนะ
บ่
แต่มัน
ดำได้เท่าใดก็เอาบ่
ก็เอา เอาไปใส่ยาได้
กล้านาเฮาพอดี หกตามื้อจ๊ะ ห้าตา หกตา
ใส่เฮาว่านี่ โอ้ย มันเรือถีบพู้นเหรอ
นกเพิ่นมาเก็บให้ซะติ
มันไกลแล้ว เป็ดพร้อม
บ่มีผู้เบิ่งบ่ บ่มีผู้ไล่ โอ้ เป็ดไก่ไผอะน่ะ
บอกเขาบอกก่อน
โอ้ เจ้าบ่ขังให้กันเนาะ
แล้ว
ทางเฮาน่ะบ่ได้เด้ คันว่าได้หว่านกล้าใกล้กันแล้วก็ขังให้เด้อ ก็ขังอยู่
บ่ขังก็ไล่เฮานะ ก็ได้มา
แม่น เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้มันก็บ่ได้แล้วเฮ้ยเนาะ
หายของหมู่
บ่ได้แล้วแบบนี้บ่
ได้มีผลประโยชน์ของหมู่ก็เสียหายอยู่
มันก็บ่
ตัวของหมู่ก็เสียหาย
มันก็บ่คักแล้วเนาะ โยกเข้ามาห่มแล้วเราก็ฮ้อนแดดคือกัน รถก็ได้ <laughs> โอ้โธ่ ตอนแลงมันเฮ็ดอีกแล้ว ตอนแลง เมื่อวานนี้มันตกประมาณ 5 โมงนี่แหละ ทางบ้านน่ะ
นี่ม่วงใช่ไหม
ม่วงสุกบ่ โอ้ บัดนี้เฮาสิได้ไปกินกับข้าว เจ้ามาแต่เฮือนบ่หรือซื้อ
เฮือนม่วงมันเป็นเอ็นหวานผักไป
โอ้ หมากม่วงยังซื้อวันอันนี้ เออ พอดีได้สิกินกับข้าว สิกินกับข้าว เฮามักกินหมากม่วงกับข้าว
แล้วมาเอาเลย
เอ้า ฝนมันสิลงมาเด้ เอ้า เปิดน้ำบ่ โอ้ ตกใจเบิด
กินดับมันเนี่ย นั่นนะ
ตกใส่แล้วเนาะ วันศีลดับเพิ่นสิ เขาเอิ้นหยัง ล้างหน้าเดือนบ่
ล้างหยังเลย
<laughs> ล้างหน้าเดือนก็เอามื้ออื่นพู้นแหละ ส่งท้ายบ่ ส่งท้ายเดือนบ่ เออ มื้อนี้ส่งท้ายเดือน มื้ออื่นล้างหน้าเดือนบ่ เพิ่นเอิ้น แห่หลายๆ เนาะ คันว่าสาบนี่บ่ได้แล้วนี่ แห่หลาย แต่ใครอยู่มันตกกลางคืน ตกกลางเว็นติไปยาก ป้าดเด้อ หนึ่งเสืองามหนึ่งอันนี้ โห ใส่ลี่บ่นะ ออกมาได้ไหม ออกมา ออกมา ลองเลย ย่างออกมาจับดี
เขามันเป็นอะไร สีแดงอะเนาะ
โอ้ เพิ่นมักเท่าไดนี่ เออ เออ เพิ่นกินนี่ได้เสือเพิ่น ว้า หุ่นดีแท้นี่ ผู้นี้ซ้ำเขียดตะปาดต้องผู้ ไปไป <laughs> ไปเอาข้าวมากินอีหล่ะ <coughs> ถูกพอสร้างเพิ่นก็กินบ่ได้เบิดได้น่ะ โอ้โห ข้าวเหนียวแม่มีอยู่ แจ่วได้ยังอยู่บ่ไอ้ พี่ ซื้อมาเพิ่นเฮ็ดกินเองพู้ เออ อะไรวะ ซื้อซี้นมา 100,000 แบบ เงินนี่ก่อน ทางพ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดกินเอง เฮาก็สิกินข้าวกับมะม่วงสุกนี่แหละ ของโปรด <laughs> ของโปรดได้มะม่วงสุก เอาถ้วยไปตักแล้วลูก เอาถ้วยไปตัก เออ โอ้ เพิ่นลองเลยพอดีบ่ เป๊ะเลย นี่ ละมักเท่าไดสีแดงซ้ำ ฮะ เอ้า หาประตูตู้เย็นบ่เห็นบ่ ยอดเสื่องบัดนี้ เอาไว้ลูกล่ะ ฮะ
เดี๋ยวนี่นั่นแหละ
บ่สร้างดีได้
บ่สร้างดีได้ บ่สร้าง เอาจงให้กินอีกนะ โอ้ บักหลายแล้วก็กินบ่เบิดแล้วเนาะ รอบสองบ่เนี่ย
สีต้องสีแท้
โอ้ ลงสีแท้แล้ววันนี้ แต่ว่าสีห้องพื้นเรียบร้อย วันนี้ลงสีแท้วัน มันต้องของแท้เอาติ
มันแห้ง มันขึ้นสี มันขึ้นเอมันดอก พอมันเปียกมันคือ
มันเปียก มันก็คือด่างเนาะ
แม่น แบบ มันแห้ง มันจะฮู้ว่ามันด่าง
มันจังฮู้ว่าแบบใด
เวลาแห้งมันสิออกขนาด คือนั่นน่ะมันยังบ่แห้งเป็น
แม่น เป็นด่างๆ เอาออกมาอีกล่ะ ล้มได้ อ่ะ เพิ่นสิกินข้าวก่อน โอ้ งามเด้ ใส่สิ้นแบบใส่เสื้อแบบนี้ เสือลายเสือ บัดไปป่าหาหน่อไม้จังใส่ เพิ่นว่า แล้วลายเสือแล้วเหลืองคือเสือเนาะ เครือหมากบวบนี่แม่บ่อยากให้ลามขึ้นตูบลูกหล่ะ ย่านตูบหักเด้อลูกเด้อ เออ บ่ให้ขึ้นแก่ผู้หมากบวบเพิ่น โอ้ เด้อ โอเค โอเค ถ้า เดี๋ยวสิเอาเบี้ยหมากพริกมาให้เพิ่นปลูกก่อน เบี้ยหมากพริกนำเฮือน เป็นหมากอยู่บ่หมากบวบนี่ โอ้ กินกันหน่วยเดียวนึง สองหน่วย โอ้ ต้นกล้วยงามขึ้นเด้อนี่
แตกหน่อ
แต่ต้นกล้วยนี่เฮาต้องปลูกบ่อนมันอันแบบนี้แหละนี่ นี่กำลังงามขึ้นต้นกล้วยเพิ่น มะเขือ มะเขือ สร้างบ่ได้ปิดกินมะเขือบ่มัน โอ้ หน่อไม้เฮ้ หน่อไม้เกิดละ เราก็สิเอาอยู่หั่นแหละ แต่เราก็เอาแล้วเราก็กินเบิด ฝนตกดินทรายพวกนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า ต้นหมากพริกอันนี้งามขึ้นแล้วก็ตายลงไปตั้งเงิดแท้ มีปลวกบ่อยู่นี่ ป้าพี่ <coughs> ฝนตกใส่ เดี๋ยวอันมื้อนี้สิลองเอาอันน้ำยาอันนั้นเพิ่นเมือสีดหมากถั่วหมากแตง ตอนนี้มันกำลังเป็นดอก สิเมือพิสูจน์เบิ่งก่อนให้โลดเด้ ว่ามันสิเป็นหมากบ่เพิ่นเฮ็ดนะ
เอาผสมสีน้ำแล้วก็เอาสเปรย์
แม่น เพิ่นเฮ็ดเด้ สิลองเมือพิสูจน์เบิ่ง แม่นบ่ เออ เป็นดกบ่ว่ายอด
บ่เป็นก็บ่ได้แดงนะ
บ่ แบบว่า <coughs> เวลาไปสีดมันเป็นหมากหลายบ่
มันเพิ่มฮากเพิ่มอันนี้แหละ
โอ้ ດຽວຊິແບ່ງອັນນຳນ້ອງເມຈັກຂວດໜ້ອຍໜຶ່ງມາລອງເບິ່ງ. ບັດເຮົາສີດນີ້ ເຮົາປະສົມແບບໃດຫັ້ນນະ?
ປະສົມນ້ຳນີ້ແຫຼະເຈົ້າ.
ໃສ່ເບິດເຕົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າເຮົາໃສ່ແບບໃດ?
ບໍ່ ໃສ່ຜອງໃສ່.
ສົມມຸດວ່າອັນກະຕຸກ 5 ລິດ ຊິໄດ້ສາກະຕຸກນ້ຳ 5 ລິດນີ້.
5 ລິດບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ມັນໃສ່ 100 ໄປໄດ້ 100 ລິດ.
ສົມມຸດວ່າກະຕຸກທີ່ວ່າເຮົາສີດອັນນັ້ນເດ້ ທີ່ເຮົາອອງໃສ່ຫຼັງ 20 ລິດນະ.
20 ລິດຕໍ່ 20 ຊີຊີເລີຍ.
ໂອ້ 20 ລິດຕໍ່ 20 ຊີຊີ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍນະ ແລ້ວຂ້ອຍຊິເອົານຳນ້ອງເພິ່ນຈັກໜ່ອຍ ແລ້ວຊິເມືອໃຫ້ເພິ່ນສີດລອງເບິ່ງ.
ຄັນມັນມີຫົວເຊື້ອມັນເຮັດງ່າຍ ມັນ
ຫື?
ແລ້ວກໍເອົາສະເປ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ແຈ່ວມັນດອກສະເປ. ບໍ່ ຂ້ອຍມີບັ້ງສີດຢູ່.
ເອີ ມີບັ້ງສີດ ສະບາຍ.
ກະເຕົ້າອອງຫຼັງຫັ້ນເດ້.
ຂ້ອຍຍັງເອົາໄປສີດມັນ ຂ້ອຍເອົາ.
ຫາກບໍ່ແມ່ນຂອງຂ້ອຍດອກ ຢືມຂອງເອື້ອຍມາໃຊ້ ຢືມຂອງລາວມາໃຊ້ ເພາະວ່າ ໂອ້ 20 ລິດນີ້ 20 ຊີຊີເນາະ.
ແມ່ນ.
ແດງໆນີ້ໄດ໋ ຂອງນ້ອງເມນະ ເປັນແລ້ວເນາະ.
ກຳລັງເປັນສີບົວ.
ແມ່ນ ໃຊ້ໄດ້ແລ້ວບໍ່ຊ່ຳນະ?
ຍັງ ມັນເຂັ້ມຫວານກ່ອນ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້.
ຕາກແດດແມ່ ສັ່ນຄູ່ມື້.
ອັນນີ້ນະ ຕາກແດດ ເມສັ່ນຢູ່ບໍ່ລະເມ? ໂອ້ ເບິ່ງ ຍ່າງມາເບິ່ງກ່ອນ. ສັ່ນເຊົ້າສັ່ນແລງໄດ້ເມ. ໂອ້ ນີ້ເດ້ ເບິ່ງ ໃຫ້ບ່າວຍອດເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ນີ້ເດ້ບ່າວຍອດ.
ເອີ ກຳລັງເປັນ ຄັນສັ່ນ ສັ່ນມັນກໍແດງຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້ ທັນໄດ້ໄດ້ຊ່ຳນີ້?
ຍັງ.
ໂອ້ ໂອ້ ບໍ່ຟ້າວເອົາໄດ້ສະ ຄັນບໍ່ທັນໄດ້.
ຂ້ອຍມັນແດງເຂັ້ມເລີຍ.
ເປັນສີແດງເລີຍແມ່ນບໍ່? ເອີ ນ້ອງເມເອີຍ ມັນບໍ່ແດດເດ້ເມ ບ່ອນເຈົ້າໄວ້ນີ້ ຕ້ອງໄປໄວ້ແດດນີ້ ສີດໝາກຖົ່ວ ມັນກຳລັງເປັນດອກນີ້ ມັນບໍ່ເບື່ອເດ້ເນາະ ບ່າວຍອດເນາະ. ເຫັນບໍ່ ດອກໝາກຖົ່ວຫຼາຍ ເຫັນບໍ່? ນີ້ດອກໝາກຖົ່ວນີ້ ເຈົ້າມາສີດເພີ່ມຜະລິດໃສ່ເລີຍນີ້. ເອົາ ດຽວຊິກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍດອກຕອນກິນເຂົ້າກິນຫຍັງກໍໄດ້. ຫຼືວ່າຊິຖ່າຍບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ຖ່າຍກໍຫຍັບເຂົ້າໄປ ຈອງເຂົ້າໄປ ແມ່ຊິໄປເອົາອາຫານດີກ່ອນ ໄປລັກມະມ່ວງພໍ່ຊ່າງກ່ອນ. <laughs> ເອົາມະມ່ວງສຸກມາກິນກັບເຂົ້າ ຂອງໂປດເນາະ. ໄປ ໄປ ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ກິນກ່ອນເດີ. ໃສ່ຕິບເຂົ້າຂ້ອຍເດ້ບັດນີ້. ບໍ່ ແມ່ຢາກເຂົ້າໜຽວເນາະ. ມາເດີ ມາເດີ ບ່າວຍອດ. ມາອີ່ຫຼ້າ ໂຈມເຂົ້າໄປພຸ້ນ.
ຢ້ານແມງວັນ.
ລ້າງແລ້ວບໍ່ມື?
ລ້າງແລ້ວ.
ໂອ້ ພີ້ ມີດເດ້. ໂຈມເຂົ້າໄປອີກລູກ ໂຈມເຂົ້າໄປອີກ. ໄດ້ຕັ້ງກ້ອງເນາະ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ. ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້ານຳກັນ. ໂອ້ຍ ກ້າໃກ້ ນັ່ງໃກ້ລູກສາວບໍ່ ມັນຈະກໍກົດຊຸດເກົ່າ. ໄປ ໄປລ້າງມືກ່ອນເດີ. ລົງມື ລົງມືອີ່ຫຼ້າ ລອກໝາກຖົ່ວ ໝາກມ່ວງ ໝາກນັ້ນ.
กิน กิน ตักอีหล่ะ มื้อนี้สิเมือได้ ຢ້ານຝົນຕົກຮຳຄືມື້ວານນີ້.
ເຂົ້າສຸກ
ອີ່ມເບິດແລ້ວບໍ່? ມາເດີ ມາເດີ. ມາກິນນຳກັນເດີ. ເອົາປ້າເນາະ. ມາ ມາ ບາດນີ້ເນາະ ຈວດຈວດ ກິນເຂົ້າກັບໝາກມ່ວງກ່ອນ.
ເດີພໍ່ແມ່ປ້າລຸງ ກິນເຂົ້າ.
ມາ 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 ໃຊ້ຕິບເຂົ້າຂ້ອຍເດ້. ເອົ້າ ຕັ້ງໄວ້ແດດ ແຮງວັນຕຶກເດ້ນີ້. ມັນແດດມັນບູດເດ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງຢູ່ໃນກະຕຸກເນາະ.
ວ້າວ ເປັນຫຍັງ ມັນຮົ່ມຢູ່. ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ທາງນັ້ນເດີ. ໂອ້ຍ ແມງວັນນີ້ໄລ່ເດີອີ່ຫຼາຍ ຕົວນີ້ລະ. ຜັກກະຫຼ່ຳກໍມີ ອັນ ໜຶ້ງກໍໄດ້ ເຄີຍບໍ່? ໜຶ້ງຜັກກະຫຼ່ຳ
ຈ້ຳແຈ່ວ.
ແມ່ນ ຜ່າແລ້ວກໍລ້າງຄັກໆ ຂະໜາດມັນນັ້ນກັບຜັກບົວ ອັນນັ້ນຂຶ້ນມາໄດ້ຄັ້ນສົ້ມ. ໂອ້ຍ ໄລ່ແນ່ອີ່ຫຼ້າ ແມງວັນນະ. ໂອ້ຍ ແມ່ຢ້ານແມງວັນເດ້ບາດນີ້.
ຫຼາຍ
ເຈົ້າ
ເອົາລົມ
ລົມພໍຊ່າງລາວນັ້ນຢູ່. <laughs> ໂອ້ຍນະ ເບິ່ງ ມາເດີ ມາເດີ ບັດນີ້ ລຸຍບາດນີ້.
ອ້າ ມື້
ຫື?
ກິນຂອງຫວານກັບຂອງຄາວ.
ເອົາ ເຈົ້າກໍກິນແລ້ວແຫຼະນີ້ ຂ້ອຍກິນຕົວນີ້ແຫຼະ. <laughs> ໄດ້ອາຫານດີເດ້ <laughs> ໝາກມ່ວງຈາງລົດ.
สิเพิ่นสิมาปูตูบนี่ก็ตัดเอา เฮ็ดมันเປັນເຄິ່ງ ປູສອງອັນໄວ້ນອນປັດສະບາຍ.
ເອີ ອີກອັນໜຶ່ງ.
ເຮົາກໍໄປປູຫ້ອງນອນນຳ ບ່ອນໃດເຮົາຊິປູເສື່ອ. ໄກ່ ປູກໃນມັນເລີຍ.
ຫວານ.
ແຊບອີ່ຫຼີໝາກມ່ວງ.
ເຮົາສ້າງເອງບໍ່? ຍັງຫຼາຍບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ເບິດເທົ່ານີ້ແລ້ວ ລາວເອົາມາໃຫ້ກໍໄດ້. ແຊບຢູ່ບໍ່ລະ?
ແຊບ.
ກິນມ່ວງສຸກກັບເຂົ້າໜຽວ.
ໂອ້ ແມງວັນອັນນີ້.
ເດ້ເຂົ້າໜຽວນີ້. ລາວຂົ້ວໃສ່ຂ່າ ໃສ່ອັນໃບຂີ້ຫູດ ແລ້ວເຮັດແຊບຢູ່ບໍ່?
ຂົມຄັກ.
ກໍບະ ໃຫ້ຊື້ແນວກິນກໍບໍ່ຖາມແມ່ກ່ອນ.
เผ็ด.
เผ็ด ແລ້ວກັດໝາກເຜັດ.
ບໍ່ ອັນໝາກເຜັດອ່ອນ.
ລ້າງກ່ອນເດີ ໝາກເຜັດລ້າງເລີຍ ໃສ່ຕູ້ໄວ້.
ລ້າງແລ້ວ.
ໄກ່ມັນເຂົ້າທາງໃດ?
ມັນຫຼອດເຂົ້າ ບ່ອນໝາຂອດຫັ້ນເດ. ໄກ່ມັນຫຼອດເຂົ້າບ່ອນໝາຂອດຫັ້ນ.
ໄປຫາແນວອັດເດີ.
ນີ້ທາງ
ມາກິນໝາກຖົ່ວ ໝາກແຕງ ໝາກພິກ ໝາກເຂືອ. ລູກສາວແມ່ໄປກິນໝາກມ່ວງ ລູກໄປກິນ.
ແມ່ຄືບໍ່ກິນ?
ແມ່ຢາກໝາກມ່ວງ. ມື້ອື່ນ ມື້ແລງນີ້ ໃຫ້ນອນຄິດ ມື້ແລງມື້ອື່ນຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກມື້ອື່ນ.
ໂດຍ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນຄລິບນີ້ ພໍກ່ອນ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.